จากการสำรวจแล้วนะจะเห็นว่าที่ชุมชนนี้โดยเฉพาะวัดวัดนาม แล้วก็โรงเรียนที่เห็นทั้งสองข้างของวัดจะเป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ จะเห็นว่ามีสถาปัตยกรรมโบราณ น่าจะอายุประมาณเนี่ย ก็เกินกว่า ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี ซึ่งใหญ่มาก นะพอจะเล่า สิ่งเหล่านี้และมีการกระบวนการอนุรักษากันไว้ยังไงถึงได้มาจนถึงปัจจุบันครับ
ก็สมัยนั้นมันก็รุ่นต่อรุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าลูกศิษย์ลูกหาที่เคยมาเรียนอยู่โรงเรียนนี้เนาะที่ไปเป็นข้าราชการกันก็หลายยุคหลายสมัย
อืม
ก็จะช่วยกันอนุรักษ์ไว้
อืม
จนแม้กระทั่งที่เราตั้งเป็นมูลนิธิกันขึ้นมาว่าเพื่อให้อนุรักษ์โรงเรียน
อืม
โรงเรียนอาคารเรียนอย่างหลังเหนือเนี่ยเนาะเป็นของไอ้พระครูสิงหราชมุนีสร้างขึ้น
อืม
แม้อาคารหลังใต้ก็พระครูสิงหราชมุนีซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดเดิมเมื่อสมัยก่อน
อืม
เนาะแล้วก็ให้จันช่วยอนุรักษ์ไว้ เขาก็เลยยังรักษาไอ้วัฒนธรรมเก่าๆเนี่ยไว้เหมือนอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
อืมอืม อืม แล้วต่อไปข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการ ต่อยังไงหรือว่าแนวทางที่แบบว่าชุมชนแล้วก็ในกลุ่ม แกนนำในหมู่บ้านหลายคนเนี่ยที่อยากอาคารอย่างของโรงเรียนอย่างของภายในวัดเนี่ย จะคงรักษาไว้ได้ไหมครับนี่ด้วยความห่วงใย
ด้วยความห่วงใยนะครับ ก็จะพยายามช่วยกันสืบสานเนาะอย่างผมเนี่ยอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนอนุรักษ์ของเก่ามาตั้งแต่ไรเนี่ยมาแล้วแล้วเป็นคนชอบ ก็ ตอนนี้ก็อยากจะให้สืบทอดไปถึงเยาวชนรุ่นหลังๆแล้วก็บอกให้เขาอนุรักษ์ไว้ อย่าทำลาย ช่วยกันรักษาช่วยกันดูแล ก็จะบอกประจำครับ
และอย่างกรณีบ้านเรือนที่ผมสำรวจอยู่เนี่ยผมจะเห็นตลาดบางโฉมศรีนะซึ่ง ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย อาจจะแบบว่าซบเซาไปแต่เพราะว่าที่ไปสอบถามเนี่ยเพราะลูกหลาน หลังจากได้เรียนแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยจะเหลืออยู่ไม่กี่บ้านแต่เราจะเห็นว่าสภาพ โดยเฉพาะเราเห็นในเรื่องของเชิงสถาปัตยกรรมและบรรยากาศของ วันวานหรืออดีตหลายๆอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนไว้นะเราจะรู้ว่าในจุดนี้มา ชุมชนก็ยัง เรียกร้อง อยากให้เกิดกระบวนการกระตุ้นการฟื้นฟู นะพอจะมี มีทัศนะยังไงเสริมเพิ่มเติมในเรื่องนี้ครับให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นปัจจุบันต่อไปที่เป็นรุ่นลูกหลานต่อไปที่เป็นอนาคตนะครับ
ก็อยากให้ลูกหลานรุ่นใหม่เนี่ยเนาะช่วยกันอนุรักษ์ไว้เนาะ
อืม
สมมุติว่าปู่ย่าตายายเคยสร้างไว้ให้แล้วมันยังไม่ถึงกับเสื่อมโทรมจงที่หรือชำรุดผุพังเนี่ยอยากให้อนุรักษ์ไว้
อืม
ให้เขาเนี่ยซ่อมแซมให้คงสภาพเดิม
อืม
อย่างที่เราอยากเห็นอยากพบ ในเมื่อสมัยยุคนั้น
มันก็จะมีหลายคำตอบนะครับ แล้วคนไม่บอกว่าการอนุรักษ์ไว้ในสิ่งที่พ่อแม่เราสร้างไว้เป็นแบบเนี้ยมันมีความสำคัญและคุณค่ายังไงครับอยาก อยากช่วยให้น้าช่วยอธิบายส่งต่อครับว่าในทัศนะของน้าเองในฐานะเป็นคน รุ่นปู่ย่าเนาะที่มาเห็นนะจะบอกกับลูกหลานไงเหมือนแบบลูกหลานนะว่าเอ๊ะของบ้านเก่าบ้านต้นตระกูลเราเนี่ยมีความหมายแล้วดียังไงครับ
เราก็จะพยายามชักจูงพวกเขานะครับ
อืม
ให้โน้มน้าวเนาะบางคนยุคใหม่ยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นคนที่พูดยากมากถ้าโน้มน้าวไม่ถูกช่องถูกทางเขาก็ไม่ว่าตามหรอก
อืม
ต้อง ค่อยๆห้อมล้อมเนาะเหมือนอย่างกับตีวงน่ะตีวงคือการพูดเนี่ยก็จะต้องตีวงให้มันกว้างแล้วก็เข้ามาให้แคบลงให้เขาเข้าใจ
อืม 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 อืม
แล้วก็เขาจะได้อนุรักษ์หรือว่าถ้าเขาเห็นชอบเห็นดีเห็นงามตามเราเนี่ยเนาะ
อืม
อยากจะให้เขาศึกษาต่อไป
ครับขอบคุณมากจริงๆครับเราหวังว่าชุมชนที่นี่จะเป็นภาพที่งดงามและก็เป็น สมบัติอันล้ำค่าของชุมชนของ บ้านเราอีกต่อไปมากครับขอบคุณน้ามากครับที่สละเวลาแล้วก็แจ้ง ข้อมูลที่สำคัญให้กับเราวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ